เอาละครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับก็อยู่กับ NTK28 นะครับโอเควันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Totalwar นะฮะ เป็น ภาคไวกิ้งหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ผมไม่แน่ใจเลย โอเค เราเนี่ยมีกำลังน้อยกว่าศัตรูอยู่ประมาณโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยฮะศัตรูเนี่ย <laughs> โอ้โหยกว่าเป็นกองทัพเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งรับให้เหนียวเนี่ยละกัน ฝนตกขนาดนี้เราควรที่ว่าจะไปอยู่ในป่าดีไหมเอ่ย ผมดูทำเลก่อนแล้วกันฝั่งนี้ไม่น่าเหมาะอยู่เท่าไหร่ฮะ ฝั่งนี้แล้วกันไหม โอเค อ่ะอยู่ตรงนี้แหละกองแรกครับแล้วก็เดี๋ยวนะผมขอจัดกองนี้ก่อนแล้วกัน ปั๊บแล้วก็ infantry นี่เลยฮะ กดเข้าไป archer ไปครับ cavalry กองสุดท้าย ไม่เอาดีกว่าผมว่า cavalry เนี่ยแยกกันดีกว่าน่าจะ work กว่า โอเค cavalry ไว้นี่ฮะแล้วก็สองกองอีกกองหนึ่งไว้ตรงนี้เลยโอเค archer ยืนข้างหน้า infantry อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวนะ ราชาไม่ควรจะมีกองทหาร ราชาอยู่ข้างหลังไว้โอเค archer อยู่ตรงนี้ถูกต้องฮะแล้วก็ไปเริ่มเลยแล้วกัน
Cavalry charge to the rear of an enemy formation can be devastating.
โอ้โห
Keep your cavalry in reserve and then hammer the flank or rear of
แม่มเยอะจัด archer ถอยลงมานิดนึง
the enemy approaches.
รอให้พวกมันเข้ามา เริ่มมาแล้ว โอ้โหแม่มโคตรเยอะเลย แล้วกูจะสู้ไม่ได้เลยวะเนี่ยแม่โอ้โหเสื้อเหลืองเต็มเลยฮะ ฝั่งนี้เหมือนจะมี cavalry เข้ามาสองกองฝั่งขวามือ ศัตรูกะว่าจะโถมให้เราเนี่ยตายคาป่าไปเลย archer ยิงก่อนเลย อ่ะยิงก่อนได้เปรียบไหม ยิงไว้ก่อน ว่าแม่งไม่น่ารอดว่ะ จากสภาพแล้วเนี่ย เปิดก่อนเลยแม่ม ล่อมันฮะหลอกมันหลอกมัน ย้ายมันเข้ามา โอเค ถอยไปแล้วฮะ archer archer ถอยไปแล้วเดี๋ยว archer ถอยมาก่อน Cavalry ถอยมา โอเค แม่ทัพมานี่มา cavalry อีกกองหนึ่งอ้อมไปฝั่งนี้สร้างความปั่นป่วน โอ้โหกูจะรอดไปเนี่ย ยิง เอามึงยิงไปไหนมานะ archer ยิงเข้าไปนั่นแหละ ราบโดนหรือเปล่า ยิงไว้ก่อนฮะยิงไว้ก่อน แม่งเริ่มถมเข้ามาแล้ว อย่าบอกมาครับขยับบอกมาครับ cavalry มานี่มา เดี๋ยวนะฝั่งนั้น cavalry อ้อมหลังมาครับ สร้างความปั่นป่วน <laughs> สร้างความปั่นป่วนไว้ ทหารม้ามันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย archer ยิง เฮ้ยฝั่งนี้ cavalry จะเข้าว่ะ ออกมาก่อนมาทหารม้าของเราเนี่ยชาร์จแรงกว่าฮะไม่ต้องกลัว มานี่มานี่มานี่โอเค สร้างความปั่นป่วนไว้ จะรอดไปเนี่ยทหารกูเนี่ย เข้าเลย เข้า archer มันก่อน เอ้ยเดี๋ยว
Cavalry!
เข้าเลยนั่นแหละสวบเรียบร้อยหนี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  ฝั่งนี้เหมือน cavalry จะเข้ามาฮะ เอาไปเคลียร์ก่อนแล้วกันกองทัพของราชา
Our general is under attack.
โอเค ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับ พาหนีไปไหนไม่รู้ <laughs> พาวิ่งหนีไปไหนไม่รู้ โอเคเรียบร้อย archer ยิงไว้ก่อน archer ยิงไว้ยิงไว้ ยิงช่วยกันหน่อย ยิงเข้าไป เฮ้ยฝั่งนี้เข้าแล้วไม่เหมยหลังเข้า โอ้โหแม่มร้ายจัด ร้ายกาจว่ะร้ายกาจว่ะ ร้ายกาจว่ะ ไล่เคลียร์ก่อนเลยครับ ร้ายกาจว่ะ มานี่มา ไล่ยิงธนูมันก่อนนะ <laughs> ไล่ตีธนูมันก่อน เคลียร์ทหารมามันก่อนเร็ว archer มานี่มา ยิงกดไว้ยิงกดไว้ยิงฝั่งนี้ไว้ โอ้โหทหารแม่งเริ่มถอยแล้ว ยิงก่อนเลย ราชาไปนู่นเลยครับ นู่นครับ cavalry ครับ archer มันครับ ไล่เคลียร์เลยครับโอ้ยฆ่ามัน บุกเข้าไปโอ้โห เรียบร้อยทหารโก infantry มาเนี่ย ให้ทัพ cavalry ของเราเนี่ยไล่ไป โอเคข้างหลังอย่าให้มันหนี ตามล่ามัน บุกเข้าไป แม่งเข้าทหารธนูเหมือนกัน โอ้หนีไปแล้วฮะหนีไปแล้ว ยืนข้างเลยครับพี่น้อง เทียบข้างครับเทียบข้างเป็นเรือเลย เรียบร้อยฮะทหารธนู เรียงครับ archer ยิงเข้าไป นั่นแหละหันข้างยิงเลย <laughs> ด้านข้างสวยหมาสวยหมูสวยหมู สวยหมู บอยโอ้โหโจรผ้าเหลืองนึกว่าเนี่ย เรียบร้อยฮะ อีกกองหนึ่งมานี่ไหม เหมือนศัตรูเนี่ยจะพากันหนีเลยเนี่ย <laughs> เอ้ยอย่ามาขิงพี่นะไอ้น้องเฮ้ยฝั่งนี้แม่งไล่อยู่ ไล่เคลียร์ครับไล่เคลียร์ เดี๋ยวนะ ราชามานี่ฮะเดี๋ยวเราจะเอาทหารม้าของเราเนี่ยเข้าหลังมันอีกทีหนึ่ง เหมือนทหารม้าของศัตรูเนี่ยจะแตกไปหมดเลย เรียบร้อยโอ้โหคนเก่งครับคนเก่ง <laughs> ไอ้มีคนกลับเข้าแนวรบโอ้โหเก่งเก่งเก่งยอมรับครับว่าเก่งจริง แต่ก็สุดแล้วครับ สุดเหยียดแล้วครับท่านไล่ยิงมันครับ ยิงมันเข้าไปทหารถล่มมันเข้าไป เอาไรราชา เรียบร้อยฮะฝั่งนี้เกลี้ยงนะ มาครับรอเข้าหลังฮะ <laughs> เมือง มาเจอตรงนี้เลย เราจะปิดหลังมันฮะแซนด์วิชทหารม้ามันกลับมาหรือเปล่าวะเนี่ยไม่กลับนะ เราจะแซนด์วิชพวกมัน โอเคเตรียมพร้อมไหม ไปขบวน มาไปขบวนนี่ มึงหลังหักแน่นอนกูบอกเลย ไปขบวน
See, they flee before our might.
โอเค พร้อมแล้ว
The men have been routed.
ชาร์จ
They are leaving the field.
ชาร์จชาร์จโอ้โห สวบเรียบร้อยนี่มึงรึบ ปัว ปึ้มบึ้มบึ้มเรียบร้อยฮะออกมาใหม่อีกรอบหนึ่ง ออกมาใหม่ครับออกมาใหม่ เข้าข้างเข้าข้างปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวนะฝั่งนี้มึงจะหนีไปไหนเนี่ยกลับมาต้านมันไว้ก่อนครับ
No slackers! Up the pace!
ปิดฝั่งนี้ไว้ ถอยไปอีกแล้ว เอื้อ รึบโอ้โหชาร์จแรงฮะชาร์จแรง ปึ๊บออกมา ตั้งรับไว้ เดี๋ยวนะ infantry กองหนึ่งอยู่ตรงนี้อยู่ไหนวะเนี่ย ไล่เชียร์เนี่ย infantry โอเคฝั่งนี้ประกบเข้าไปเรียบร้อยฮะผมบอกเลย <laughs> ศัตรูมันจะมีอะไรมาสู้กับเราปะโถเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เสียเยอะเนี่ย แม่งวิ่งตามเลย เข้าข้างมันไป ชาร์จ โอ้โหทหาร ถือขวาน รึบ เห็นไหมจัดไปก่อนฮะ
It's a rout! Our warriors flee the battle!
มานี่มา เคลียร์กองนี้หน่อยมาเคลียร์กันเคลียร์กันเดี๋ยวนะทหารผมเริ่มถอย ไม่ได้นะครับเนี่ย ไม่ยิงเขาหรอกครับ ยิงมันไปสิครับ เคลียร์กองนี้ก่อน ไม่ได้นะครับเนี่ยหมดนะเนี่ยออกมาทหารมา infantry มาเนี่ยกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่ง ไล่เคลียร์พวกเวรนี้ก่อนไปบุกเข้าไป ไอ้ไง เรียบร้อยครับไล่เก็บทีละกอง
The men have been routed.
โอเคคาวารี่
They are leaving the field.
มานี่ เข้าหลังมันไป มาอีกแล้ว ยิงไว้ครับเดี๋ยวทหารเริ่มหนีมา ทหารเริ่มถอย ไม่ได้แล้วเนี่ย เอ้ยอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยกลับมาตั้งรับไปก่อน บัว แตกไหมแตกฮะ ไปก็ไปก่อน ไปมาอีกรอบหนึ่ง ค่อยๆชาร์จทีละกอง ไม่ฮะ สวบ รึบ เข้าหลังหลังหักเลยดอกนี้ ออกมาใหม่
They flee before our might.
โอเค infantry ไล่เคลียร์มัน ไป เอ้ยทหารถอยอีกแล้วอันนี้ใครวะเนี่ย เอาทหารเรานี่ว่ะ เหมือนแม่ทัพเนี่ยกำลังจะถอยแล้ว ดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหว ชาร์จ ออกนี้ขยับหน่อย สวบ เรียบร้อยฮะ <laughs> เฮ้ย นี่ไงมึงเยอะกว่ากูใช่บอย เรียบร้อยถอย เอาราชาครับรอบนี้ เดี๋ยวมานี่กัน ตีราชามันกันเฮ้ย ไอ้ไงมึง ชาร์จ สวบ ฆ่ามัน เอ้ย รึม แตกไหมไม่แตกอะ
The battle is turning in our favor.
ไม่แตกเดี๋ยวนะทหารหนีทัพอ๋อศัตรูหนีทัพอะไม่เป็นไรไม่ได้เกี่ยวกับเรา เอาเลยถอย ออกไปอีกโอ้โหหันหลังให้แบบนี้ก็แตกดีครับ
Run!
ไอ้ไงมีคนกำลังกลับเข้าสู่สนามรบไถเลยครับ สวบ เฮ้ย
The enemy general is dead!
ปั๊บไป เอาเลยแม่ทัพมันหนีแล้วย้ายมันหนีได้เรียบร้อยฮะแม่ทัพแตกไปแล้ว สวยเลยครับ ฆ่ามันครับ ฆ่ามัน โอ้โหมีคนสู้มีคนสู้ ฆ่ามัน <laughs> สู้ในป่าโอ้ยแบบนี้ก็จบดิครับพี่น้อง ฆ่ามันแต่ครับศัตรูเรียบร้อยครับผมโอเคครับวันนี้ไม่ได้ stream นะฮะ ก็ทำแค่คลิปสั้นๆเนี่ยมาลงให้ดูเลยกัน <laughs> อนาคตเนี่ยอาจจะมี stream Total War นะครับแต่ว่าตอนนี้ขอฝึกเล่นไปก่อนละกันตอนนี้ก็ ถามว่า Heart of Iron เป็นยังไงนะฮะก็ เดี๋ยวขอให้มีแบบให้หายดีก่อนละกันหายเป็นไข้ก่อนนะ โอเคก็ ราตรีสวัสดิ์ครับคืนนี้ ไว้เจอกันใหม่นะฮะเป็นคลิปสั้นๆเท่านั้นเองใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมใครคิดว่ายังไม่ได้ติดตามก็ถ้าอยากติดตามก็ติดตามครับ ไปแล้วครับบาย